สวัสดีครับรายการครับตีห้าห้าสิบสี่นาทีนะครับจันทร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกสามครับ ก็ตื่นเช้านี้อ่านข่าว Google News นะครับที่ผมตั้งใจไว้แต่เมื่อวานว่าจะมาอ่าน ฉายารัฐบาลหกสามนะครับ ฉายารัฐสภาหกสามนะครับแหม ให้กับแฟนรายการทุกท่านนะครับบันทึกไว้หน่อยว่าสื่อมวลชน ตั้งฉายารัฐสภาหกสามว่ายังไงอ่ะมาเริ่มจากไทยรัฐเลยนะฮะ รัฐบาลฉายานะครับฉายารัฐบาลหกสามปลวกจมปลักสภาปรสิตสุทินดาวเด่นวาทะแห่งปีมันคือแป้งมัน มันคือแป้งมัน สภาผู้แทนราษฎรครับปลวกจมปลักปลวกจมปัก ปลวกเป็นสัตว์ที่มีการแบ่งการทำงานให้ตัวรอดสำหรับสภาผู้แทนราษฎรแล้วสสผู้มีอำนาจดุจปลวก ที่ทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ด้วยการใช้สภาเป็นเครื่องมือชิงอำนาจและทำลายฝั่งตรงข้ามยิ่งนานวันยิ่งจมปลักกับทำงานแบบเดิมไม่ใช้สภาเป็นประโยชน์ในการรมสมอง และแก้ปัญหาให้กับประชาชนหนำซ้ำตลอดปี มานี้การประชุมสภาล่มกลางคันหลายครั้งซึ่งแสดงให้เห็นว่าสสชุดนี้ไม่ให้ความสำคัญการประชุมสภาทั้งที่เป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ เช่นนี้สสในฐานะคนทำงานจึงเปรียบเป็นปลวก ที่จมปลักไม่พัฒนา และยิ่งกัดกินหลักการประชาธิปไตยให้ผุกร่อนเข้าไปทุกที วุฒิสภานะครับวุฒิสภาเป็น ฉายา สภาปรสิต ในทางวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายถึงปรสิตเป็นสิ่ง มีชีวิตที่อาศัยผู้อื่น หรือเซลล์ชนิดอื่นที่เป็นที่พักอาศัยและเป็นแหล่งอาหาร บางครั้งทำร้ายสิ่งมี ชีวิตที่มีประโยชน์หรือเซลล์ภายในจนเจ็บป่วยถึงขั้นเสียชีวิต เมื่อกลับมามองมิติทางการเมืองแล้วพบว่าวุฒิสภา ชุดนี้ไม่ต่างกับปรสิต ที่อาศัยอยู่ในรัฐสภา นอกจากไม่มีผลงานที่เห็นด้วยตาเปล่าเหมือนปรสิตแล้ว ยังนำมาซึ่ง พิษภัยการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติด้วยโดยเฉพาะ การพยายามใช้เงื่อนไขรัฐธรรมนูญมาเป็นข้ออ้าง เพื่อชะลอแก้ไข รัฐธรรมนูญจนทำให้เกิด การตั้งคณะกรรมาธิการรัฐสภาพิจารณารับหลักการ ไปจนถึงการลงชื่อเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยอำนาจของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดังนั้นฉายาปรสิตจึงเหมาะกับวุฒิสภาชุดนี้โอ้โห ใครช่างตั้งนะตรงเป๊ะเลย ชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ครูใหญ่ ไม้เรียวหัก ทุกครั้งที่ชวนหลีกภัยขึ้นทำหน้าที่ประธานการประชุมไม่เคยถูกกังขามีความเป็นกลางแม้แต่ครั้งเดียวและตลอดปีที่ผ่านมายึด แนวทางดังกล่าวไว้อย่างมั่นคง นอกเหนือไปจากความพยายาม ควบคุมประชุมสภาแล้ว ประธานสภายังสวมบทครูใหญ่ถือไม้เรียวคอยกวดขันวินัยของสสที่หย่อนยานอีกด้วยเช่นเตือนสสให้สวมหน้ากากอนามัย ในห้องประชุมสภาเพื่อควบคุมโควิดระบาดหรือขอความช่วยเหลือสส ให้ความสำคัญการประชุมสภาเป็นต้นแต่ปรากฏว่าสสกัดตกทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นการละเลยสวมหน้ากากอนามัยหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆจะขอความร่วมมือสสงด นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา รับประทานในห้องประชุมแต่ก็ไม่เป็นผลและร้ายที่สุดคือสภาล่ม ซึ่งเป็นตัวสะท้อนให้เห็น ต่อ ให้ ประธานสภา จะยึดหลักการแค่ไหน แต่ก็ไม่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เพราะสสส่วนใหญ่ไม่ให้ความสำคัญเหมือนกับครูใหญ่ที่มีไม้เรียวต่อให้ฟาดแรงจนหักคามือสสก็ไม่รู้ร้อนหรือหนาว สี่ พลเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาหัวตอ หัวตอรอออเดอร์ ถ้าเทียบบารมีทางการเมืองระหว่างเมื่อการเป็นประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติกับประธานวุฒิสภา ถือว่านับแต่เป็นประมุขสภาสูงบารมีของพรเพชรลด น้อยลงไปอย่างชัดเจนยิ่งตอกย้ำ ทุกครั้งที่ขึ้นทำหน้าที่ประธานการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในฐานะประธานรองรัฐสภาเพราะว่าไม่สามารถควบคุมการทำงานการประชุม ให้เป็นที่เรียบร้อยได้เมื่อเทียบกับชวนหลีกภัย หลายครั้งที่รับมือความเคี่ยวทางการเมืองของสสฝ่ายค้านไม่ไหวทำให้การประชุมสภา ปั่นป่วนเป็นระยะ กลายเป็นหัวหลักหัวต่อที่สมาชิกรัฐสภาไม่ให้ความ ยำเกรง ไม่เพียงเท่านี้ การทำหน้าที่ของการประธานวุฒิสภายังไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง หลายเรื่องในวุฒิสภากลับปล่อยให้สสเป็นผู้ชี้นำ ประธานวุฒิสภาแทนภาพ รวมแบบนี้ทำให้ประธานวุฒิสภาเหมือนหัวหลักหัวต่อที่ไม่มีใครสนใจ มีหน้าที่แค่รับคำสั่งเท่านั้น หัวหน้าฝ่ายค้านครับสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ฉายาอะไรเอ่ย สมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภา สุทินคลังแสง หรือเปล่า เขามีฝ่ายค้านไหม คุณสมพงษ์ได้ฉายาอะไรอ่ะ สมพงษ์สุทินเหรอ สมพงษ์อมรวัฒน์สมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร สุทินคลังแสง เครื่องหมายคำถามหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกว่าฉายาของผู้นำฝ่ายค้านที่ปรากฏออกมานั้นเป็นฉายาที่สื่อมวลชนประจำรัฐสภา ตั้งขึ้นมาจริงๆไม่ได้เขียนผิดแต่อย่างใด เนื่องจาก ต่างเห็นตรงกันว่าบทบาทของการเป็นผู้นำฝ่ายค้านนั้นสมพงษ์ไม่ได้โดดเด่น สมกับตำแหน่งเท่าใด ตรงกันข้ามกับเป็นสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการ ประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่อย่างโดดเด่น หลายต่อหลายครั้งเป็นตัวแทนของฝ่ายค้านไปร่วมประชุมกับฝ่ายรัฐบาล จนทำให้ฝ่ายค้านได้ เวลาอภิปรายในสภาอย่างสมน้ำสมเนื้อ และสามารถชี้นำสภา ในที่ประชุมได้ผิดกับผู้นำฝ่ายค้านตัวจริง ที่ไม่ทำงานเชิงรุกนัก ด้วยเหตุผล ด้วยเหตุนี้ ทำให้อดไม่ได้ว่าสุทินคลังแสงซือ คือผู้นำฝ่ายค้านไม่ใช่สมพงษ์อมรวิวัฒน์ครับ หกดาวเด่นแห่งปีครับ สุทินคลังแสง ปฏิเสธไม่ได้ว่าปีหกสามตลอดทั้งปีสุทินคลังแสงในฐานะประธาน วิปฝ่ายค้านทำหน้าที่อย่างท็อปฟอร์มหลายครั้งที่สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเรื่องสำคัญและสสฝ่ายค้านจำนวน ไม่น้อย ที่อภิปรายนอกประเด็นไปไกลแต่ใช้วาทศิลป์ในการโจมตี แต่ทุกอย่างก็กลับเข้ารูปเมื่อสุทินได้ขึ้นอภิปรายสรุปประเด็นการอภิปรายสรุปของประธานวิป ฝ่ายค้านไม่ใช่แค่ การอภิปรายสรุปให้จบตามหน้าที่เท่านั้นเพราะยังมีจับประเด็น สำคัญบางส่วนที่ บางเรื่องที่สสฝ่ายค้านไม่อาจพูดถึง หรือพูดถึงแต่ไม่มีความชัดเจนมาขยายให้สภา ข้อเท็จจริง เพิ่มเติมมากขึ้นดาวสภาจึงตกเป็นของสุทินคลังแสง ไปอย่างเอกฉันท์ อ้าวดาวดับแห่งปีทำไมเป็นวิสารเตชะจิรวัฒน์สสเชียงรายครับ ขนาดเอามีดกรีด โอ้การตัดสินใจ โอ้ดาวดับ <laughs> การตัดสินตำแหน่งดาวดับในปีนี้ถือเป็นเรื่องลำบากมาก เป็นอย่างยิ่งเพราะมีการเสนอให้มงคลกิจ สุขสินธรานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์สมควรได้รับตำแหน่ง นี้ด้วยเช่นกันภายหลังมงคลกิจแสดงจุดยืนทางการเมืองกลับไปกลับมาที่อยากจะร่วม รัฐบาลก็ประกาศสนับสนุนแต่วันใดไม่อยากสนับสนุนก็ประกาศเป็นฝ่ายค้านอิสระ ซึ่งอาจมองว่าเป็น ซึ่งอาจบอกว่าเป็นสสและจุดยืนการเมืองก็ไม่ผิดแต่ถึงที่สุดสื่อมวลชนรัฐสภามีความเห็น ให้ตำแหน่งดาวดับเพียงคนเดียวและตำแหน่งนั้นเป็นของวิสารเตชะธีรวัฒน์ ซึ่ง เป็นผลมาจากใช้มีดปอกผลไม้กรีดแขนกลางที่ประชุมสภาเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาทางการเมือง ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะเป็นการชี้นำความรุนแรงแก้ไขปัญหาอีกทั้งยัง เป็นสสหลายสมัยและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมาก่อนสมควรเป็นแบบอย่างที่ดีแต่กลับแสดงพฤติกรรมไม่ เหมาะสมหวังผลทางการเมืองจึงเป็นดาวดับเอ้าเป็นงั้นไป ที่สื่อมวลชนจะมอบให้ จะทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกศิระเจนจาคะครับนี่ มงคลกิจแปด คู่กัดแห่งปีสิระเจนจาคะกับมงคลกิจนะฮะ เก้า เหตุการณ์ แห่งปีแก้ไขรัฐธรรมนูญสิบวาทะแห่งปีคือแป้งมัน คนเดียงศรีสภายกเลิกตำแหน่งนี้โดยถาวรฮะอ่าขอบคุณไทยรัฐนะครับ กระปุกเหมือนกัน <coughs> กระปุกเหมือนกันครับรัฐสภาวาทะแห่งปีคือมันคือแป้ง มันคือแป้งนะฮะ ปวกจมปักสภาปรสิต ครูใหญ่ไม้เรียวหักหัวตอรอออเดอร์ สุทินคลังแสงหรือเปล่า ดาวเด่นสุทินคลังแสงวิชา ดาวดับแห่งปีวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย คู่กัดแห่งปีศิระเจนจาคะก้าวแก้ไขรัฐธรรมนูญ อ่า มันคือแป้งมันอ่าโอเคนี่ครับ แนวหน้าครับแสบๆคันๆ ปลูกจมปลักครับ อ่ะ เหมือนกันอ่านไปแล้วครับ ปลวกจมปัก วาทะแห่งปีมันคือแป้งอ่ะ แต่ผมชอบ บี บี ซี ฮะ บี บี ซี เห็น บี บี ซี เขาทำกราฟิกสวยฮะ สื่อสายรัฐสภาตั้งฉายาสภาปวกจมปักกับวุฒิสภาปรสิต นี่ฮะปวกจมปลัก พระพุทธศาสดรเขาทำสวยนะ สภาปรสิตวุฒิสภา ครูใหญ่ไม้เรียวหักชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร หัวตอรอออเดอร์พลเพชร วิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา สุทินคลังแสงหรือเปล่า สมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้าน เสภาผู้แทนราษฎรอันนี้ผมว่า มันเข้าใจยากหน่อยนะฮะ แต่ก็โอเคครับ อันนี้ สุทินคลังแสงดาวเด่นแห่งปี นี่พรรคก้าวไกลไม่ได้เลยเหรอเนี่ย คู่กัดแห่งปีแก้ไขรัฐธรรมนูญเหตุการณ์แห่งปี วาทะ แห่งปี มันคือแป้งนะฮะมันคือแป้ง คนดีสีสภายกเลิกตำแหน่งนี้โดยถาวร จริงๆน่าให้ประชาชนตั้งกันบ้างนะโอ้โหไม่น้อยใจสภาปรสิต สองสวไม่น้อยใจ คือผมอยากถามว่าอ่านแล้วรู้สึกยังไงครับว่าสภาปรสิต มันเป็นการสะท้อนนะ เป็นการสะท้อนคือเป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์เลย เสียงสะท้อนจากสื่อมวลชน ก็บางอย่างเขาก็ถูกตั้งขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่เห็นใครไม่ลาออกนะ โอเค อันนี้เราก็ดูไปแล้วนะครับ ปลวกจมปลัก ครูใหญ่ไม้เรียวหัก พี พี ที วี สื่อตั้งฉายาสภาผู้แทน ปลวกจมปลักวุฒิสภาได้ฉายาปรสิต นี่ครับ โอเค ก็ดีใจครับ ได้บันทึกตรงนี้ไว้ให้ แฟนรายการทุกท่านได้มาอ่านกัน ได้มาชมกันครับเนี่ยสภาปรสิต มันคือแป้งมัน ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมดไว้ด้วยครับผม บันทึกไว้ครับ หกโมงเจ็ดนาที ตามเวลาประเทศไทยครับ จันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ ผมชีพธรรมคำวิเศษ สวัสดีครับ